โอ้ยหนักแม่
โอ้ยเขียนแป๊บเดียวเมื่อยซะแหละนี่
มันเป็นอะไรอ่ะมะม่วงเดียว
เป็นโรคขี้เกียจหรือเปล่า
หนูเป็นโรคที่เดือดนะมะม่วงนะจำ
ยอมรับว่าเป็นโรคขี้เกียจด้วยโอ้โหช่างกล้าเนาะ มั่นมากลูก
หนูทำไมเดือดหนูสวยแล้วมันทำไมม่วงอ่ะตัวม่วงอ่ะ
หนูไปออกแรงกดเยอะไง
ทำ ไหวไหมจำ
สวยแล้วครับ
แม่จำ
ครับ
อย่าสวยหมวยมัวมัวไม่อะเมื่อย
ครับ
ทำไมมันไม่สวยจัง
เขียนไปเลยไม่เป็นไรหรอกเขียนไป